อะไรกันอะไรแรงเปล่านี่กินน้ำซูสองปั่นนี่ นี่สองปั่นแล้ว
อีกสองปัน มาใส่แต่อันใหม่อ่ะเนาะ
นี่ น้ำไผ่
อย่าปากแม่อย่าบอก
ที่ใส่
ของร้อนนี่
มากิน
ก็เขาเปิดเป็นแม่จะบอกว่า
โอ้ยบ่ มาพี่น้องกินตำมะฮุง แต่ความตำมือเสียบเลย
โอ้ยขอลืมถ่ายคลิปอัน ภาพนิ่งเดี๋ยวสิถ่ายภาพนิ่งไป
อย่าไปยา น้ำมา
อืม
บ่เขากล้องเขากล้องน้ำน้ำมาอีกเขากล้องน้ำ
อิ่มแล้ว
ได้เห็นได้นั่นบ่
ไม่อ่ะ
ได้ยังคือเรา
กินเบิดเนี่ย
ว่าเราเขาลงนะ
อืม
โอ้ยห่าไม่รู้ว่า เดี๋ยว
อืมไป
เขาบ้างเงินไว้ เอาเงินเขาแย่ไปวน
เขาเขา
เขาลงคลิปนะ เลยเป็นหัวเป็นได้ไป
สองย่ายเห็นบ่
แม่กับลูก
เอา เขาท่าอยู่
แม่กับลูกมันแม่
อ๋อ
เราเฮ็ดดีดี ได้ยังคือว่าลืมละ
ใจกับไม่ได้พี่น้อง แซ่บจับมา
ย่างบ่
เดี๋ยวเบิ่งให้เนาะ เอาอีก เอาเนาะ ผักอ่อนซ่อนผัก
ว่ายำยำควบเพื่อนซุ่มเขา
ได้ค่ะ
ผักกรอบๆเนาะ
ลงเนื้อแล้ว ซุ่มเขาลงเนื้อมา เอานั้นไปนี่เขายำ ปวด ปวด
ปิ้งบะคอพี่น้อง บะคอไง
ในกูมือทำนั่น เปิดเบิ่งบ่ใครคนได้
เนี่ยจะว่า
เอาเข้าเกือบขึ้นเพิ่นเนาะ
อืม
ขึ้นด้วยเนาะ
เบิ่งให้ได้เอาไป
ยัง
แซ่บเอ้ยมันบ่ยาก
นี่ครับจักสาม
ไว้ไม่เป็นนะถามอิ่มแล้วแม่อิ่มแล้ว
แม่อิ่มแล้ว
มันเขาทอดผัดเขาได้ไหม